เนื้องัว ทอดอืมอร่อย หวาน หอม เออ กินก็ยัง แจ่วขมๆอืม นี่กินไปยังคักเลยเนี่ย ตอนทอด อร่อย คนอ้วนกินยังจะอร่อย เนื้อทอดสไตล์ เซมากุเตะ ยืนยังเซเด็กพิมายคนโคราช ลงท้อง อืม อร่อย อร่อยมาลองนะครับผม ตอนนี้ก็เลิกอิ่มละ <laughs> บ๊ายบาย